ฮ่าห้องสวยขนาดนี้อยากได้เป็นของตัวเองเลยอะ
เฮ้ยอยากได้บ้าน
เฮ้ย อยากได้บ้านแต่ติดปัญหากู้ไม่ผ่าน เคยติดเครดิตบูโร
รายได้ก็ไม่พอ แถมยังมีภาระหนี้
กลัว ไม่มั่นใจ ยังไม่อยากแบกหนี้ยาว
เสนาให้คุณมีบ้านและคอนโดได้ง่ายขึ้นด้วยทางเลือกใหม่ เฮ้ย ลองอยู่ก่อนกู้ ไม่ผูกมัด LivNex เช่าออมเพื่อเป็นเจ้าของ ลองอยู่ก่อนได้สูงสุด สาม ปี ยังไม่พร้อมเรื่องเงินก็อยู่ก่อนได้ เปลี่ยนใจได้ไม่ผูกมัด แค่ทำสัญญาเช่าออมก็ย้ายเข้าอยู่ได้ทันที ไม่ต้องชำระเงินดาวน์ ไม่ต้องรออนุมัติสินเชื่อจากธนาคาร แค่ได้รับอนุมัติจากบริษัทเงินสดใจดี เคยติดเครดิตบูโรก็เช่าได้ เปลี่ยนค่าเช่าเป็นเงินออมไว้ลดเงินต้น โอนสิทธิ์เปลี่ยนเจ้าของได้ ดอกเบี้ยต่ำและคงที่ ล็อกราคาวันนี้ไว้ก่อน ยื่นสินเชื่อเมื่อพร้อม ผ่อนได้สบายๆ เริ่มต้นล้านละ สี่พันหนึ่งร้อย บาท ตัวอย่างเช่าออมคอนโดราคา หนึ่ง ล้านบาท จ่ายค่าแรกเข้า สาม เดือน เช่าออมทุกเดือนแค่เดือนละ สี่พันหนึ่งร้อย บาท หักดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเงินออม เช่าออมได้สูงสุด สาม ปี เราก็จะเหลือเงินกู้แค่ เก้าแสน บาท ก็จะทำให้เรากู้ผ่านได้ ลองอยู่ก่อนกู้ไม่ผูกมัดสูงสุด สาม ปี ฉีกทุกกฎของการอยู่อาศัยกับ LivNex ลองอยู่ก่อนกู้ไม่ผูกมัด สนใจคลิกเลย
แวะมาคุยกับเสนาก่อนสิคะ